อยู่ที่บ้านที่นี่
ต้องมารับจิ๊กซอว์อะออกรีบออกมาเลยรีบมารับเอามาฝั่งกูมาฝั่งผมได้ไหมมารับจิ๊กซอว์ได้ไหมมาได้ไหมมารับเนี่ย
อยู่ใกล้ๆ
รีบมาเลย
นะครับ
มันไม่เข้าใจเพราะว่าคำว่ามารับอะมารับมันคือไอ้นี่
ไปไม่ได้เลย
รถมารับมันก็บอก
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
วิ่งวิ่งไปหาวิ่ง
Come here for counter you understand
แต่อังกฤษกดหนึ่ง ไม่มันวิ่งไปไม่ได้เว้ยเกต
อะไรนะ for counter
ได้ วิ่งมาดิกูยังวิ่งมาได้เลย
แปลว่าอะไร
โอเคล้อมเพื่อมันดิ
ให้ยิงพวกนั้นกลับไง
ไปเห็นไหม
วิ่งไปตรงนู้นแล้วยิงพวกมันกลับ
ไม่จริงเลย
ใช่ใช่แฮกเกอร์แฮกเกอร์
โอ้ย
ควยมีควยมาติดไว้ด้วย
เขาเชี่ยอะไร
ใจเย็นใจเย็น
เล่นเกมแบบ นี้
Calm down calm down bro
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นใจเย็ น
Calm down calm down calm down bro
โอ้ ย
Not being so rude bro
ใจเย็นๆ ไม่ได้ก็แลนข้ามนั้น
Not being so rude.
คน Singapore เลยว่าเดือดชิบหายเหี้ย เมาแล้วรั่วดิ
เออกู
คำเฮียคำเฮีย
วิ่งเลยวิ่งเลย
He cover us bro go go เอาสิ
เฮ้ยวิ่งเร็วเร็ว
ที่กูชอบอะ
ฮะ ข้างบน
airdrop airdrop bro airdrop
เออ จะล็อก แล้วก็มีคน โอ้ยมีรถมา รถเป็นแข่งอ่ะเป็นแข่ง
รถเกาะรถเกาะรถแมงสาบรถแมงสาบมาทางเราเหรอ
ไม่มียาไม่มีคน
ไม่มีเหมือนกัน
ไม่มียาไหนแล้ว
ที่คนโคตรเยอะอะเอาตรงปะ
แตกแน่นอนเฮือ
แตกแน่นอน ความมีคนเห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแล้วผมไม่มียาผมต้อง
สองคน
save
อ่านเล่นได้ปะ
อยู่ตรงๆก็มี
ครับผมครับครับ
อยู่หน้าล็อบบี้อะ
ตัวเหล็กทั้งหมดเลย
อุ้ย
ปกติก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยใช่ไหม
เยอะโดน snipe ยิง
เห็นไหม ไม่จริงเลย
ใช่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 
ถ้าว่าพูดไม่จริงเลยนี่มันแปลว่าไอ้คนนั้นโอ้ไอ้เหี้ย
ไม่จริงเลยแปลความหมายของมันคือโปรไอ้เหี้ย ไม่จริงเลย